ขยมลึกใจมาเรียมรับประนมต์เปรียดเปรียดเมียงโสมาศรีกาเทวนาเทวีแลลึกกึดดอนตีบเวาบาระเมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เมียนริดตบกตึกต้องออกโมประสพประสาทมีเขียอ้อยโกนอ้อยเจ้าต้องมัดเเนียขยมสมบาระเมาครูบาอาจารย์จบกโมจุยคุมพองขยมพองทะบืออ้อยสนอสกรูนสุกทะเบียบละออกึดดอนอ้อยสมปรารถนา เือนตกมาเรื่องนี้โอยสรูน